รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เผยถึงความคืบหน้าการวิจัยและพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ขณะนี้มีวัคซีนอยู่ระหว่างการวิจัยและพัฒนากว่า ยี่สิบ ชนิด โดยมี สี่ ชนิดอยู่ในขั้นตอนการทดสอบในมนุษย์ หากทดสอบครบ สาม ระยะ ก็จะสามารถยื่นขอขึ้นทะเบียนกับ อย.ได้ สำหรับการพัฒนาวัคซีนแบบพ่นจมูก ได้ผ่านการทดลองในสัตว์แล้ว คาดว่าจะสามารถผลิตตัวอย่างวัคซีนประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย โดส เพื่อใช้ทดสอบในมนุษย์ได้ในไตรมาสสองปีนี้ กระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่สำรวจวิจัยถอดบทเรียนสถานการณ์โควิด สิบเก้า พบทั่วโลกและประเทศไทยอยู่ในระยะปรับตัวเข้าสู่การยุติการระบาดใหญ่เป็นโรคประจำถิ่น จากปัจจัยของเชื้อที่ลดความรุนแรงลงมาก โดยขณะนี้สถานการณ์อยู่ในระยะทรงตัวชะลอการเพิ่มจำนวน คาดว่าจะดีขึ้นและเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ กลุ่มปตท.เผยความพร้อมรองรับวิกฤตยูเครนรัสเซียได้มีการจัดหาน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปเพื่อให้ไทยมีพลังงานใช้อย่างเพียงพอและรองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันได้บริหารความเสี่ยงด้วยการจัดหาน้ำมันดิบจากหลายแหล่ง ประสานโรงกลั่นกลุ่มปตท.ให้สำรองน้ำมันคงคลังในระดับสูงสุด นำเข้าน้ำมันดิบจากอเมริกา เก้าสิบห้า ล้านลิตร เตรียมจัดหาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านลิตร และนำปริมาณน้ำมันที่ทำการค้าสากลเข้ามาในประเทศเพื่อสำรองด้านความมั่นคงอีก สามร้อยยี่สิบ ล้านลิตร นายสุรเกียรติเสถียรไทย ประธานคณะมนตรีเพื่อสันติภาพและความปรองดองแห่งเอเชียเผย ปัจจุบันประเทศจีนมีความสำคัญที่จะเขย่าโลกได้ เพราะจีนมียุทธศาสตร์ที่สามารถส่งผลต่อภูมิสถาปัตย์ทางเศรษฐกิจและทางการเมืองของโลก และยังสามารถแข่งขันกับชาติมหาอำนาจอื่นได้ ขณะที่ชาติมหาอำนาจอื่นก็ยังแสดงความต้องการแข่งขันกับจีนด้วย แนะไทยต้องใกล้ชิดกับชาติมหาอำนาจทุกฝ่าย สร้างความสัมพันธ์ระหว่างกัน มียุทธศาสตร์ที่ฉลาดขึ้น เร็วขึ้น ยืดหยุ่นมากขึ้น และต้องปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ศาลโลกเตรียมเปิดการไต่สวนฉุกเฉินในสัปดาห์หน้า ตามคำร้องของยูเครน เพื่อให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว โดยให้รัสเซียยุติปฏิบัติการทางทหารในยูเครน โดยคณะตัวแทนจากยูเครนจะขึ้นให้การต่อศาลในวันที่ เจ็ด มีนาคม เวลา สิบหกนาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทย ขณะที่ตัวแทนจากรัสเซียจะให้การในวันที่ แปด มีนาคม ทั้งนี้ยูเครนร้องขอให้ศาลตีความสนธิสัญญาปี หนึ่งเก้าสี่แปด ว่าด้วยการป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โดยคำฟ้องของยูเครนระบุว่ารัสเซียได้ตีความสนธิสัญญาดังกล่าวไม่ถูกต้อง